สวัสดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ A Day Superbike หนึ่งหกแปด จังหวัดเชียงใหม่นะครับทางร้านของเรานะครับมีรถเข้าใหม่เกือบทุกวันนะครับช่วงนี้นะครับท่านใดที่ชอบรถแนวไหนก็ลองสอบถามกันเข้ามานะฮะเผื่อทางร้านจะมีให้ทุกท่านได้เลือกสรรอยู่บ้างนะฮะลูกเลือกรถที่ต้องการนะมีหลากหลายแนวนะครับในร้านนะครับนะฮะตอบโจทย์แน่นอนนะครับ รวมถึงคันนี้นะครับมันคือเวสป้านะฮะเป็น New Vespa GTS หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้เป็นปีสิบห้านะฮะรถมือเดียวเลยนะฮะออกศูนย์นะครับมือเดียวออกศูนย์นะครับสีเดิมจากโรงงานนะครับสีแดงนะครับนะฮะซึ่งบอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาอย่างดีนะครับสีที่ฉ่ำเลยทางร้านมีการเอาไปขัดเคลือบแก้วให้นะครับดูฮะเงาวิ่งเลยนะฮะสีโคตรสวยเลยครับแดงดำตัดกันถือว่าหล่อเลยนะครับชิวหน้าของทรงอ่าของของของฟาโก้นะฮะชิวหน้าฟาโก้ของแท้นะครับของแท้นะฮะแล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็มีอุดกระจกนะครับมือเบรกมือคลัตช์ก็มือเบรกมือเบรกหน้าหลังก็ถือว่าสวยงามนะครับไม่มีคดงอนะครับเก็บดำตรงนี้นะครับเป็นคิ้วนะฮะเก็บดำให้หมดเลยสวยงามนะครับ รถถือว่าดูแลรักษาอย่างดียางก็ยางใหม่นะฮะเนี่ยฮะยางเบิกใหม่เลยนะครับลายสายฟ้าตัวยางเต็มๆนะครับหน้าหลัง อ่ายาง ปูพื้นวางเท้ามีให้นะครับ แล้วก็พักเท้าคนซ้อนก็มีให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับดึงออกเก็บได้นะครับ เบาะเป็นเบาะเดิมนะครับไม่มีฉีกขาดนะฮะตัวถังสีสวยมากนะฮะสีแดงถือว่า ดูแลดีเลยนะฮะป้ายทะเบียนเลขสวยนะครับหนึ่งศูนย์เก้าแปดนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายไม่มีแตกหักนะเพื่อนๆจับหลังกันตกมีให้ครบนะครับ แข้งเครื่องตัวนี้ก็เดิมๆนะฮะเครื่องยนต์เดิมๆนะฮะคันนี้ service ให้หมดแล้วไม่ว่าเป็นพวกน้ำมันเครื่องเซ็กกองนะครับ ตัวนี้มีระบบเบรกเป็นเบรก เอ บี เอส นะครับเออเท่านี้เป็นดิสเบรกหน้าหลังนะฮะไม่มี เอ บี เอส นะครับตัวนี้นะครับ ยางใหม่หน้าหลังนะฮะ นะฮะเต็มๆนะครับท่อเป็นท่อเดิมนะครับเพื่อนๆนะฮะดักลมทุกอย่างเดิมๆนะฮะ ดูใต้เบาะกันหน่อย อ่ะแผ่นป้ายภาษีนะครับหมดเดือนเดือนสิงหาปีหกหกนะครับ น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าห้า เก้าหนึ่งเติมได้หมดเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่มีการจูนแต่งนะครับถือว่าสภาพพร้อมใช้งานนะฮะถ้าได้หาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้นะฮะบอกเลยนะครับเพื่อนๆนะ ราคาเบาๆนะครับ รถมือเดียวมาวิ่งอยู่หมื่นเจ็ดนะเพื่อนๆนะฮะ โอ้สีโคตรสวยอ่ะบอกเลยนะฮะ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้ แบตเตอรี่ใหม่นะครับนะฮะสตาร์ทที่จะติดเลยนะฮะ ห้องเก็บของนะครับนะฮะเก็บสัมภาระเครื่องมือประแจนะฮะต่างๆนะครับ สวยงามนะครับนะฮะ เครื่องยนต์นิ่งเรียบนะครับ ท่อเดิมๆนะครับเพื่อนๆนะฮะท่อเดิมๆนะครับ แต่ดังนะฮะ ไฟเลี้ยวนะครับนะฮะ ไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับ อ่ะโอเคนะฮะอ่ะดับเครื่องก่อน อ่ะดับเครื่องก่อนนะครับอ่ะฮะ ท่านใดสนใจก็ลองทักทายกันเข้ามาคุยกันนะครับอ่ะฮะชอบใจก็ลองมาดูรถที่ร้านเลยเลยนะครับอ่ะฮะ โอเคนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คันต่อๆไปนะครับเพื่อนๆวันนี้สวัสดีครับ